สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับ รำพวนขี้พวนหรือว่าคายข้าวนะครับ ตัวนี้ได้มาจากโรงสีนะครับผมก็เรามีจำหน่ายนะครับเราส่งที่ ในจังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้ครับผมถ้าในเขตอำเภอเมืองนะครับเราส่งที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับในเขตอำเภอเมืองนะครับส่วนเขตอื่นก็โทรมาสอบถามได้นะครับราคาตามระยะทางนะครับผมสำหรับรำพวนนะครับผมนะที่เราเห็นตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นยุ่ยๆครับผมลักษณะเบามากนะครับวัวสามารถกินได้นะครับ นี่ครับเป็นลักษณะเบาๆขุยๆนะครับ มีประโยชน์เยอะมากเลยครับผม ในรำพวนนะครับขี้พวนตัวนี้นะครับมันจะมีในส่วนของหนึ่งไนโตรเจนนะครับผม ไนโตรเจนช่วยอะไรบ้างไนโตรเจนคือเร่งการเจริญเติบโตทางใบนะครับทำให้ใบเขียวใบงามนะครับผม ตัวที่สองคือโพแทสเซียมนะครับ โพแทสเซียมนะครับ อ่าก็จะช่วยในการออกดอกติดผลนะครับผม ซึ่งประโยชน์มีมากมายเลยนะครับฉะนั้นเหมาะสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์หรือการทำเกษตรทั่วไปนะครับหรือใครจะเอาไปทำดินปลูกนะครับเหมาะมากเลยนะครับช่วงนี้สถานการณ์ปุ๋ยเคมีแพงนะครับก็นะครับ รำพวนนะครับเป็นหนึ่งใน ส่วนประกอบนะครับในการทำเกษตรนะครับที่จะสามารถนำไปหมักนะครับในการทำเป็นส่วนผสมต่างๆนะครับเนื่องจากรำพวนครับมีส่วนผสม ในส่วนของข้าวนะครับละอองข้าวหลายอย่างเลยนะครับนี่ครับถ้ามันโดนน้ำไปมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคล้ายๆพีซมอสเลยนะครับถ้าโดนน้ำไปแล้วนะครับ นะครับเป็นวัสดุอย่างดีครับผมมีคุณค่าทางอาหารมากมายเลยครับผม บางคนบางที่นะครับเอาไปใส่ข้าวนะครับหรือจะเอาไปหมักกับ ในส่วนของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรต่างๆแล้วค่อยเอาไปใส่ข้าวนะครับ ข้าวเราก็จะงามนะครับเพราะว่า ส่งคุณค่าไปหลายอย่างเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ จะปรับสภาพดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยนะครับดิน สำหรับดินที่ขุดโคกนาหรือดินที่ขุดมาทำเกษตรใหม่ๆนะครับเราเอาไปหมักหรือเอาไปใส่เลยก็ได้นะครับจะทำให้สภาพดินร่วนซุยนะครับสภาพดินดีนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับเหมาะสมกับราคาน้ำมันณปัจจุบันนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะก็เวลาเทไปก็เป็นกองใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนนะครับที่ทำโคกนานะครับก็จะใช้พวกวัสดุตัวนี้นะครับในการใส่นะครับจะเห็นต้นกล้วยสวยงามมากนะครับต้นกล้วยหกเดือนกว่านะครับ ดูครับเวลาโดนน้ำไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นผงแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ นี่ฮะ เนี่ยดูครับสวยงามมากนะครับ หนึ่งคันรถดำนะครับหนึ่งคันรถดำ สองพันห้าร้อย บาทในอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ เนี่ย กองใหญ่เบ้อเร่อนะครับ เวลาเทไปเยอะมากเลยครับผม เหลือเฟือเลยครับสำหรับใครที่เอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับ หรือจะทำดินปลูกผักนะครับ ดีมากเลยนะครับ คุณค่าทางอาหารเยอะผักจะสวยอวบสวยงามเลยครับ เราต้องทำการหมักก่อนนะครับ จะทำให้คุณค่าทางอาหารมันจะดีกว่ากับการที่เราไม่หมักนะครับ เนี่ยการหมักก็ไม่ยากนะครับผมจะใช้ผสมกับกากน้ำตาล อี เอ็ม ปุ๋ยคอกประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับหมักไว้สัก สักเดือนถึงสามเดือนนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ นี่ฮะโอเคก็ใครสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ เรามีหลายอย่างครับ เปลือกดินแกบดำแกบดิบแกบเก๋าแกบเก่านะครับ อิฐหินปูนทรายมีทุกอย่างเลยนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลย นะครับจากเพจและ YouTube เกษตรเมืองช้างนะครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ